สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบัคคาเกมมิ่งขอบตาดำนะครับ วันนี้จะเป็น quest ของ South of South Imperial Garden นะครับต้องมีสอง part อาจจะยาวหน่อยเพราะว่าต้องวับไปวับมา quest จะอยู่โซนนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ตอน warp มันจะ warp ไปหลายที่ มาถึงให้ warp ตรงนี้ก่อนนะครับ เริ่มจากตรงนี้ แล้วก็วิ่งมาทางนี้ครับ Pay to Win Top Up ร้านเติมเกม online เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมง่าย เติมไว ปลอดภัย เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี สามารถกดที่ลิงก์ใต้ description ได้นะ อย่าลืมกรอกโค้ด BLCL ด้วยนะครับ เติมเกม online ต้องไว้ใจ Pay to Win Top Up ของผมคุยไปแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่คุยให้คุยก่อน หลังจากนั้นเราจะได้ข้อมูลมา ตามนี้หลายๆอันนี้นะครับสามอันนี้คือข้อมูลหลังจากคุยนะ หลังจากนั้น ให้ผู้เล่น warp มาตรงนี้ครับ แล้วเดี๋ยวจะวิ่งมาแถวนี้ ขอตัดนะครับ อ่าพอมาถึงแล้ววิ่งมาทางนี้อ่าแนะนำให้เป็นตอนกลางคืน เพราะถ้าใครเป็นตอนกลางวันให้เปลี่ยนเวลาด้วยนะครับ แต่ถ้าตอนกลางคืนแล้วมาถึงก็วาดรูปได้เลย ก็ตรงนี้จะมีโต๊ะอยู่ นี่นะครับ แล้วก็จะมีหิ่งห้อย ต้องเป็นตอนกลางคืนนะ กลางวันไม่ได้ หลังจากนั้นตรงโต๊ะเนี่ย เรามายืนอ่ะ จะมีคำว่า start วาดรูปนะครับ กดปุ๊บ อ่า ให้ข้อความเป็นกรอบเป็นสีเขียว แล้วข้อความขึ้นนะครับ แล้วก็กดวาดไป อ่า save ไว้ เฮ้ย เกมมันผ่านปะเพราะเมื่อกี้ผมขยับ ขอ โอเค ผ่านละ ของผมผ่านละ ไม่มีขึ้น หลังจากนั้นให้ warp มาตรงนี้ ฝั่งนี้นะครับ อ่า หลังจาก warp มาแล้ว ให้วิ่งมาทางนี้เลยครับ นี่นะครับ เหมือนกันวาดรูป เดี๋ยวสิวาดรูปไม่ใช่ scroll วาดรูป อืม เก็บ scroll เลยดีไหมเนี่ยอ่า นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ เอ้ากดผิดกดคลิกฝาโลไปหน่อย โอเค หลังจากได้แล้วก็กดวาดไป ก็มันขยับ แล้วเมาส์ขยับง่ายด้วย โอเคครับ หลังจากวาดรูปอันที่สองเสร็จแล้วนะครับ ให้วาดมาตรงนี้นะ นี่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งมาตรงนี้ ให้บินไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครมีบิน ใครไม่มีก็วิ่งไปปกตินะ ขึ้นหลังคานะครับ ปึ๊บ ตรงนี้นะ นี่กดเข้าไปนะครับ หามุมก่อน ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ อ่า เข้าไปได้ละ ต้องหามุมดีๆนะ ปึ๊บพอเข้ามา วิ่งเข้ามาครับ
武成殿森严，等闲不可入内。
เอ่อ อันนี้ไม่ต้องมาสนนะ มาตรงนี้มีคำว่าสกอร์ใช่ไหมกดฟาดไป ให้เลื่อนขึ้นข้างบน จะมีรูปยักษ์นะครับ ปีศาจยักษ์ปะ น่าจะปีศาจยักษ์แหละ กดว่ารูปไปเหมือนกัน ชึ้ง แล้วก็เซฟ หลังจากนั้น ให้วาร์ปกลับไปหา เอ็น พี ซี นะครับ ตรงนี้ พอมาถึงแล้วนะครับ วิ่งไปหา เอ็น พี ซี เลย
姨娘
กดคุย
春日之花，
พร้อมกับให้ของไป
绚烂夺目。
哎呀，
เอ่อ
别开玩笑。
คิดว่าภาพไหนสวยก็ให้ไปฉากนั้นไป
没开玩笑，
ส่งทั้งสามรูปนะน่าจะส่งครบแหละ
如星辰落凡间，人沉醉。
แต่ไม่ส่งทีละรูป
别老顽皮，羞恼。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขายคู่ฟ้าเนี่ย
娘下手轻。
อ่า หลังจากนั้นจะมีคนมาช่วยคุยด้วยนะครับ ปึ๊บ กดคุยนะเมื่อกี้ เป็นอันเสร็จเฟสนี้นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นผมขออะไรอย่างหนึ่ง น้ำลึกใช่ไหม <laughs> ไปด้วยกันเลย เอาติดคุก <laughs> สวยแล้ว เดี๋ยวผมขอไปติดคุกก่อน โยนผิดไปหน่อย กะผิด
院之内，四季如
โอ้โห ติดพิษด้วย <laughs> คนมันต่อยผมติดนี่นี่ <laughs> หัว
百花争艳，
โอเค ปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน
则绿荫蔽日；
แล้วก็หลังจากที่เราชดใช้หนี้กรรมนะครับ
秋风送爽时，
โดยการยัดเงินแล้วก็
满园金黄火红。冬日
<laughs> มาที่เดิมนะครับ ตรงนี้
装束
จะเป็นรอบนี้จะเป็นเฟสนี้นะครับ นี่อันนี้นะ เป็นนี้จะวาร์ปไปหลายที่เหมือนกัน
真是美不胜收啊！
มาถึงคุยตรงนี้นะครับ
不可多得，不可多得。
ปุ๊บ ผมยังไม่เคยคุยมั้งกันเนี่ย หรือคุยไปแล้วไม่รู้ น่าจะคุยแล้วมั้ง น่าได้ข้อมูลแล้วยังไม่ได้เคยคุยโอเคหลังจากนั้นมาทางนี้ครับ ให้คุยกับคนนี้นะ ปึ๊บ อันนี้เขาจะให้หาของเหมือนกันนะ มีเฟซนี่หาของสองคนนะครับ คุยสองรอบนะ ถึงจะได้ข้อมูลเพิ่มเดี๋ยวเราไปฟังเขาทำไมล่ะเนี่ย หลังจากนั้นให้กลับไปที่เดิมครับ
如此美景。
ปึ๊บ ไปคุยอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นมาตรงนี้ครับ จะไม่วาดรูปนะ กดวาดรูปปึ๊บ จากนั้นมาทางนี้ นี่นะครับ แล้วก็กดวาดไป หลังจากนั้นให้มาตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับ วิ่งไปก็ได้นะผมขอบินไปแล้วกัน
哎呀，我能获官家嘉许啊！
โดดขึ้นไปนะครับปึ๊บ เฮ้ยข้ามหัว คุณนางเลย วิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับ
煎药卷六、卷七、卷九，
แล้วก็
卷八放何处了？
นี่มีหนังสือให้เก็บเก็บไป
还能鼓舞士气。
โอเคพอเราได้หนังสือมานะครับ ให้มาตรงนี้เมืองนี้นะครับ จะวับตรงไหนก็ได้ถ้าคิดว่าไหนใกล้ก็วับอันนั้นแหละ พอเรามาถึงตรงนี้นะครับตรงสะพานนี่นะ ทางฝั่งซ้ายของเมืองไคเฟิงนะครับ ให้เดินมาตรงนี้เดินออกมา อันนี้ไม่เกี่ยวนะ หมามันเห่าผมเลย ให้อาหารมันหน่อยโอเคเด็กดี นี่นะครับให้คุยกับคนนี้
这小儿天真爱这。
เขาจะเสนอราคานะครับ อ่าเราก็จ่ายไปสามเหรียญ ปึ๊บจะได้เป็นห่อมา หลังจากนั้น ให้มาตรงนี้นะครับ เอ่อขอเป็นวับนี้แล้วกัน พอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับให้วิ่งขึ้นไป
今日所见，宝金楼气象恢宏，显我宋国日益兴盛，天子威严，人才辈出。
今日筵席皆为天子所邀之贤达，当留心慎重。
各方准备如何？
เอ๊ะคนไหนวะ
是否有所遗漏？
蔬果未有心，
มาหาแป๊บ
让后厨速速换新。
นี่หยวนอ๋อคนนี้คนนี้ ต้องหามุมให้มันโดนให้โดนเห็นอะ ใช้ skill ขโมยนะครับอ้าวผมไม่ได้เอามา skill นี้นะ โดนเห็น อ่ามุมนี้น่าจะไม่โดน นี่นะครับ กดขโมย ปึ๊บ อ่าได้มาแล้ว หลังจากนั้น ให้เรากลับไปหา เอ็น พี ซี นะครับ พอเรามาถึง เดินไปคุยเลยครับ จะมีตัวเลือกให้เลือกนะครับ อ่า คนนี้จะไม่ผิดให้ยานะ ต้องสองอันเหรอ อ๋ออ๋อต้องให้สองอัน มันกดสองอันได้ ผมผิดผมผิดเองครับขอโทษ เพราะตอนแรกเห็นเขาส่งรถเฟลผมก็เลยงงเหมือนกัน หลังจากนั้นไปหาคนนู้นครับ ให้ของเขาเป็นกัน ปึ๊บสองอย่างนะ ปึ๊บ อ่าหลังจากได้ข้อมูลมาจะได้ข้อมูลเพิ่ม ตรงนี้จะมีข้อความขึ้นมานะถ้าเราเดินมานี่เห็นปะไม่มี พอเดินมาจะมีข้อความขึ้น กดเลยนะครับปึ๊บ อีกคนนึงจะมาอยู่นี่แทน นี่นะครับ ขึ้นได้ นี่นะครับ เฟซก็จะเป็นอันเสร็จสิ้น แค่นี้แหละ อย่างที่บอกมันยาวเพราะว่าวับไปวับมา ก็ผมคลิปนี้น่าจะมีแค่นี้แหละ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามได้นะครับ ส่วนนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย